มึงรู้เรื่อง กูได้ยินหลวงแก้วแหลงอยู่กลางโรงเดียว นี่พอละ ปี้อยู่ปานนั้นนะมึง เอาแต่เจ๊ตุ๊กแกตีอะไรเป็นเรื่องอื่น เคยหลวงแก้ว พี่บ่าวหลาวนากูเนี่ย อัน หรอยอยู่ จัดจิน นั่น เมียอ๋ออยู่ด้วย ช่วยอุดหนุนกันนั่งพี่น้อง ขายหนมกล้วยทอดอยู่ปากทาง อัน หรอย พี่ตุ๊กทำหนมกล้วยทอดกินดี กินหรอย หน่วยได้แปดชิ้นก็ <laughs> หนมกล้วย จากหรอยแลเห็นพระอินทร์ กูเอามาส่ง นั่น สุดยอดเลย แต่ดีว่าเต้าที่ นั่น ลอดช่องได้ 3 เส้น นั่น แต่หนมจีนละถุง 20 ถุง 20 ผักเหนาะยังติดไอ้ได้ยอดเบาๆ นั่น ใบยาหลวงแอกอยู่ มาเปี้ยนแรงมา ห้องไม่ดูกลางบ้านปานมึงดูไปขึ้นทุกวันแหละ ห้องนั้น หรอยเต้าที่ นั่น นั่น พี่น้องเป็น อ๋อ พี่น้องเป็นตรงนี้ ทีมที่สุดแรงมันมาพื้น อัน ยังเหลือกี่คนแล้วดูหน้าดู ยังมั่งเลย เลิกได้ อันเดียวได้ อัน ไอ้บายใจ ตาลุบแกไอ้ต้องเบิ้มนู่นคืนนี้ มึงอยากแคบเลย จริง แกไอ้ล้านกันนี่แกหวานไว้ นั่น ไม่ใหญ่ออกปาก ก็หนาวหัวออกปากซอย บายใจนะคืนนี้นะ การเล่นตะกันนั้น นั่น ตอนนี้พอเขาล็อกมัด เราเล่นกันสองคน กลานเปรต ปี้อยู่ปานนั้นเนี่ยผม ไอ้มาจริง มึงไงไม่ต้องกองเก่งเลย หลบเหลา อย่าปมหลบเหลา
อย่าทะเลาะกันเลย
ไอ้ไม่ต้องหลบนี่ น้องติ๋มมีไปไหนตาเลยวันนี้
คืออย่างนี้จ้ะปราบ วันนี้ติ๋มจะเดินทางออกจากร้าน
ไปไหน
ไปหาคู่ชีวิตสิ เพราะติ๋มอยู่ในร้านแห่งนี้หลายปีแล้ว ติ๋มเป็นโสเภณี ติ๋มเป็นผู้หญิงที่ขายเรือนร่าง ติ๋มอยากได้ผู้ชายที่รักติ๋มอย่างแท้จริงอะ
อ๋อ นั้น
ใช่สิ
ไอ้ดำเอามา เดี๋ยวผมแหลงให้
ใครนะ
ผู้ใหญ่ดำ ฮันเนี่ย ต่อเดี๋ยวให้หลวงแก้วแหลงให้ โอ้ย อย่างนั้น นั่น หนุ่ยลุง อบต. หลวงแก้วยังมา ฮัน ฮันเนี่ย ตึงทีนี้ นี่คนทีนี้ใจตึง พอนายหนังเอามา ไอ้ อย่าเพ็ด กูแหลงให้ดิต่อเดียว ปล้ำไปนะ ปล้ำไปนะ อยู่ร้อนพอเรามันแน่ที่ยอด น้องนายหนังเหงากลัว ฮัน
จ้า น้องฝากร้านไว้กับพี่ปราบด้วย
นาย น้องไม่มีปัญหา เดี๋ยวน้องไปกูเช็ดอีปี้เนี่ยกุ้งไว้ตอนนี้
อย่าทะเลาะกันนะ สัญญาก่อน
ได้ ได้ ไปน้องไป
จ้ะพี่
ตาโอ้ผู้ใหญ่ดำ เดี๋ยวผมแหลงให้ ได้ ทีนี้มาแต่เรา เหยียดผม เจ้าของบ้านไปแล้ว คนอาศัยตีกันเถิด ยับอีปี้กันนะเหล่า จัดเมียเหมือนเปรต มึงเมียไม่มาตรฐาน สามหาเมียใหม่สักคน ไอ้เปรตกันแรกเลยย่าเมียใหม่ กับกูก็เอาไว้หลูก่อน หน้าห้องตายโหงแล้ว แล้วเหยียดแม่นอนในมุ้งตดเหม็นหนึ่งขี้หมู แม่มปึง ปึง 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 จัดเปรตเนี่ยมันไม่ใช่ย่ามีตดมันอีเปรต อันนั้นแหละคนหญิงสันดานนี้ หนึ่งห้าว สองตด สามเอย เหยียดผม สามสิ่งนี้เหยียดผมว่าป้าทำให้คนชายหมดอารมณ์ทางเพศ หัน ลางคนก็จัดเปรตกันเราเมียกัน ยัง ผัวก็แม่งมอนนี่รู้แล้ว นุกกันนะปีหน้าขึ้นกอกหลอกหวานกงกงอยู่บนเรา นูต่อเจ้ากาเจ้ 2,000 เหลานูฮอตวอ ยามนั้นไม่ใช่ยามแหลงกาเด้มัน โอ้นั่น แต่กะปันปือกูไม่ให้ กูหวาน กูไม่เอากับมึงเหยียดผม ไปผ่าหัวตอนเนี้ย ผ่าหัว รอดแหละ กูกินยาโด๊ปกูเลย ไวอากร้า ไวอากร้า กูกินสักสองปุกตอนเนี้ย แม่งได้ตายคาอกแล้วกูบอก เหยียดผมขนาดตายแล้วไอ้หนูยังเป็นตั้งชีอยู่เลยกูบอก เหยียดผมกว่าป้ามึงตายในบังกะโล เหยียดแม่งกูไม่ทุกหลบ ทุกก็ได้ เหยียดผม พาใส่ศพมูนี่ไปถึงวัดตายากระเป๋าเลย หัน แม่งก็ทุกไปถูปุก ไปตัวหาตาจงเลย ตาจงเลย น้องยากูเลย หัน สัปเหร่อ เผาโรดเลยไม้ดวงนี้ หัน มัวจังว่าเผาไม่รอดแล้ว เผาไม่รอดแล้ว ไม่พลื้อแต่กูเผาเอง